เวลา 7:10 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานวันครบรอบ 104 ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปิยมหาราชและสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า จากนั้นทรงบาทร่วมกับผู้บริหารมหาวิทยาลัยคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่านิสิตปัจจุบันณบริเวณสนามหญ้าหน้าหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นเสด็จออกหน้ามุขหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกสภามหาวิทยาลัยอธิการบดีผู้บริหารมหาวิทยาลัยผู้แทนคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2564 ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์พิรม กมลรัตนกุลนายกสภามหาวิทยาลัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2564 ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชดำรัสเกี่ยวกับพระอาการประชวรว่าขณะนี้พระอาการดีขึ้นและทรงติดตามงานโครงการพระราชดำริต่างๆผ่านระบบออนไลน์มีความสะดวกสามารถทำงานได้ดี
ดีขึ้นเพราะ ใช้เวลาไปในการกายภาพก็ส่วนหนึ่งคือทั้งแขนขาอะไรก็ต้องแข็งแรงก็ซ้อมเดินก็ใช้เดินโดยการ ตอนแรกเป็น parallel bar จับสองข้างตอนนี้ก็ใช้ไอ้ walker ซึ่งทำยากกว่า ก็เดินมีสูตรเดิน วิธีเดินก็เดินได้ คือ บางทีก็เช้าสัก109เย็นก็109ก็ พอไปได้แต่เดินจริงเดินแบบคนปกติยังไม่ได้ก็เดิน เกาะไอ้เครื่องเนี่ย แล้วก็ เมื่อวานนี้ ปั่นจักรยาน เล็กนิดเดียว แล้วก็ ใช้นั่งวีลแชร์นี้ก็แล้วก็เท้าก็ปั่นไปก็ทำได้ ยกเวท ก็ จะได้แขนแข็งแรงในการยัน ก็มีต้องใช้คำของพยาบาลเขาบอกว่ามีพัฒนาการ ก็ดีก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน
ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุล นายกสภามหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2564 ในปีนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายไวโอลินของแบ็คทองอิฟเดริลเลคริโมนา 2014 เป็นช่างทำไวโอลินที่มีชื่อเสียงของประเทศอิตาลี โดยอัญเชิญพระนามาภิไธยสทประดับที่ไวโอลิน พร้อมกล่องไวโอลินสีม่วง ประดับพระนามาภิไธยบรรจุแผ่นคำถวายพระพร โอกาสนี้ทรงไวโอลินเพลงพระราชนิพนธ์สายฝน ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารศิลปวัฒนธรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานจิตรกรรม คิดวาดเขียน ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติเทพศิริสุขโสภาศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ ประจำปีพุทธศักราช 2560 ผู้มีความสามารถหลากหลายทั้งในด้านวรรณศิลป์นาฏศิลป์และทัศนศิลป์ ผลงานวรรณกรรมในรูปแบบต่างๆ ที่ศิลปินผู้นี้สร้างสรรค์อาทิ บทความนวนิยายสารคดี บทกวี และวรรณกรรมสำหรับเด็ก มีลักษณะเด่นในการเล่าเรื่องได้อย่างงดงาม ประกอบกับความสามารถทางด้านทัศนศิลป์นำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานทางภาพประกอบและผลงานจิตรกรรมที่มีความเฉพาะตัวแตกต่างจากคนอื่น นอกจากนี้ศิลปินยังส่งเสริมการให้ความรู้ทางด้านศิลปะแก่สาธารณชน รวมถึงการเปิดบ้านให้เป็นห้องสมุดและจัดพื้นที่สำหรับจัดแสดงผลงานทางศิลปะอาทิ การแสดงละครและผลงานจิตรกรรม ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทย นิทรรศการดังกล่าวจะจัดแสดงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ผู้สนใจเข้าชมได้จนถึงวันที่ 2 มิถุนายนนี้